คุณจนร้ายใจเสกเมื่อคืนถูกน้ำตำเล็บหมอบอกต้องเย็บกันไม่ยัง<ด>ก็หมอจ,จะเย็บได้ยังไงก็ฉันไม่ให้หมอเย็บ Why? i <laughs> you. ดีจะด้วยจะเคียดอไม่เลยีขอไม่ถึงอไมดเล่นขอมึงเยวอะไรูเดี๋ยวจะแช่งให้พ่อมีเมียใหม่พ่อมีเมียใหม่ายเดี๋ยวาม่อใ้แม่มาใมะไรคุณพดม่ทำไรกันเช่ม ไ,ไอเกล้วนี้ไม่มีแม่มาบ้างเนี่ะไม่เลยไม่มีตะปอมองดีเดี๋ยวก็ด้านาเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวมีคนให้ครเ,เกล้วเสียงใครต้องเรียกเรื่องนี้เยลยรับรางวัลก่อนเอาไม้ไปด้วยดิเอาไฟไปหน่อยดิเออาเป็นครับขเวลาที่นี้ครับบอกรางวัลให้ครับ